สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักและก็คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมางานสังฆทานบุญบ้านดอนกลางตำบลนากระแสงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบุญสังฆทานบุญใหญ่งานใหญ่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนนะครับภาพสวยๆเอามาลงให้ท่านได้เบิ่งกันนะครับช่องหมอลำเทิง ผู้บ่ท่านได้ติดตามก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เข้าท้ายยากท่านผู้ชม คนหลายหลายนะครับผมมาช้าแน่น้อยหนึ่งธรรมดาแล้วคันแม่นผมมาฮอดตั้งแต่สองโมงเช้านี่ก็สิได้ถ่ายครัวถ่ายหยังเพิ่นนำอยู่มื้อนี้มาบ่ทันครัวเพิ่นยกพระเขาแล้ว เออยกพระเขาแล้วเป็นงานสังฆทานหรือถ้าทั้ง อีสานเหนือเพิ่นเอิ้นงานทอดเทียนแต่ว่าทั้งอีสานใต้เอิ้นงานสังฆทาน นัดพ้อกันนัดพบกันแต่ละหมู่บ้านนัด เพลนำกันนะครับ มี ระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับที่มาหากันวันนี้เป็น หน้าที่ของทางบ้านดอนกลางยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็หลายๆหมู่บ้านเขามา เอ่อมาเบิ่ง ทางโรงทานนำ โรงทานบ่เป็นหม่องเป็นบ่อนเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นจัดที่ให้แล้วบัดนี้เพิ่นยกถังลงยากเพิ่นก็เลยเอาเทิงรถเลย แจกไอศครีมนะครับเข้าแถวอยู่สองด่านสามด่านนะครับ อ่าอยู่ทั้งรถปิกอัพเนี่ยก็แม่นไอศครีมมารถสามล้อมารถ อ่ารถซาเล้งไหม เอ่อมารถซาเล้งมารถซาเล้งนี่ก็ เพิ่นก็แจกโรงทานคือกันนะครับเอามาแจกเอามาแจกเอามาให้ท่านกินเฉยๆไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา เฮ็ดขายมาคักแล้วน้องหน้าว่าเฮ็ดขายมาคักแล้วมื้อนี้เอามาแจกเอามาทำบุญนะครับ หลังจากเบิ่งโรงทานอันนั้นแล้วบัดนี้เบิ่งโรงทานไอศครีมแล้วก็ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนที่ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นตัวไว้นี่ก็เป็นโรงทานนะครับเพิ่นแจกแล้วแล้วนะครับ เออมาทักทายกันอีกมีหลายๆคู่หลายๆคนที่เพิ่นเดินใส่พ่อใหญ่เสถียร เออช่องหมอลำเทิงหรือช่องได้ผมก็ได้บอกนะครับช่องหมอลำเทิงผู้ละคนก็เห็นถือกล้องย่างมากก็สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นะครับเพิ่นจะเข้ากล้องนำลางคนก็ได้ลางคนก็แล่นลี่ได้บัดนี้นะครับ โอ้ยข่อยบ่อยากออกกล้องข่อยย้านเจ้าหนี้ข่อยเห็นเพิ่นว่าลางคนโอ้ยลางเทื่อเห็นเพิ่นก็บ่ว่าดอกนะครับอืม มื้อนี้เฮามาทำบุญนะครับมาทำบุญที่วัดบ้านดอนกลาง ตำบลนากระแซง พาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเพิ่นแจกอันนั้นก่อนบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นแจกก๋วยจั๊บแหน่แล้วก็แจกไอ้ น้ำสีๆนั่นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ อันเสียไปแช่เย็นๆนะผมก็จำชื่อมันบ่ได้นะครับ เอิ้นหยังล่ะนะครับเบิ่งเบิ่งเอา มันมันเป็นเป็นโจกเป็นโจกนะท่านผู้ชมนะเพิ่นก็แจกกันแล้วก็มีข้าวปุ้นขนมจีนหลายๆหม่องหลายๆอย่างหลายๆแนวเออบางหม่องมันหน่อยแห้งผมก็บ่ถ่ายหรอกผมก็สิมาหาถ่ายหม่องสิหลายๆแนวหม่องคนสิหลายๆแนว นี่เพิ่นก็แจกน้ำสีแดงสีเขียวนะครับน้ำ ที่เพิ่นเอามาแช่ตู้เย็นไว้นั่นล่ะนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงหลายๆขู่หลายๆคนอุ้มลูกจูงหมามามารับของแจกนะครับวันนี้ เอ่อเป็นงานบุญสังฆทาน ผู้ใจบุญสุนทานเนี่ยเพิ่นก็หาแนวมาแจกขู่แจกคนหาแนวมาทานนะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอันนี้ขออนุญาตบาดคำเด้อให้ลัดไปมองนี่เนี่ย เออเพิ่นพากันยืน เป็นแถวท่านผู้ชมอ่าทาเอาอันนั้น ทาเอาก็จับนะครับพ่อใหญ่เสถียรก็ขอหมุนมา ตอนนี้ผู้หนึ่งก็เป็นผู้ต้มผู้หนึ่งก็เป็นผู้ ผู้ตักเนาะเออเพิ่นตักอยู่เดี๋ยวขออนุญาตผ่านผ่านเข้าไปทางนั้นก่อน เออขออนุญาตผ่านไปทางนั้นก่อนเพราะว่าทางนี้มันอันนั้นแห้ง บาดนี้ มาก็มีพี่น้องเพิ่นเอ่อมายกมือบ๊ายบายเพิ่น โอ้ยบ่ได้แต่งหน้าเพิ่นว่าเออบ่ได้แต่งก็บ่เป็นหยังดอกนะครับบ่ได้เอาไปประกวดอันนี้กำลังสิเฮ็ดอีกมันหลายคนท่ากินหลายบาดนี้ ต้มไว้สามหม้อแล้วยังบ่พออยู่เพิ่นว่าเอาต้มอีกต้มอีกว่าซั่นดอก ต้มให้พี่ให้น้องได้กินนะครับมีโอกาสได้มาแล้วก็เอาให้อิ่ม กินอยู่นี่บ่เบิดตักใส่ถ้วยเอาเมื่อกินบ้านนำแต่ว่ามันก็สิไข่แน่เด้ล่ะเนาะตอนสิฮอดบ้านมันก็ใช้เวลาแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับหม้อก็ไม่เป็นไร เออกินอยู่นี่บ่เบิดก็ตักเมื่อกินบ้าน บ่น้ำของแจกบ่น้ำของทานอันนี้คือก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ผู้ละคนมันตักให้แล้วบ่ได้ปรุงยากเด้ อวยกลับปั๊บแล้วก็ซดใหญ่โลดเบิดคือเก่านะครับคันของฟรีเนี่ยคันของบ่ได้ซื้อมันสำบายตัว นะครับสบายสบายกินแบบบ่ได้คิดบ่ได้ อิหยังนำไผแหละนะครับ เออก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็ มาทั้งพี่บาดนี้ ถ้าท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งเด็กน้อยเขาวาดรูปแต่ว่าได้เสียเงินตัวนี้นะครับอันนี้บ่บ่ได้แจกฟรี ลูกหลานระบายสี เขาสิมี อ่าภาพวาดใช้อันนี้แล้วแต่ว่าเพิ่นวาดขาวดำบัดนี้ผู้ใดต้องการอยากระบายสีก็มานะครับ เสียเงินคนละสิบบาทคนละยี่สิบบาทก็มาระบายสี ระบายแล้วก็เอากระดาษที่เฮาระบายแล้วเมื่อนำนะครับว่าฝีมือเฮาการระบายสีงามบ่เอาให้เบิ่งเลยมองละอันพันละหน่อยนะครับบัดที่นี้ก็สิพาท่านผู้ชมย่าง ย่างอ้อมศาลาจักหน่อย เออพอเป็นสังเขปท่านผู้ชมเบิ่งหลายบ่ได้ดอกนะครับ เบิ่งพอเป็นสังเขปซะก่อนมื้อนี้เพราะว่าผมมาสวย เอ่อจับจุดที่ยังก็บ่ทันก็เลยถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าเอ่อวันนี้เป็น งานบุญสังฆทานวัดบ้านดอนกลางก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับสำหรับพี่น้อง หลายๆคู่หลายๆคนได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขออนุญาตบาดคำนะครับ ที่เอ่อเจาะลึกบ่ได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เอ่อผู้ใดเห็นคลิป พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงแล้วก็ ขอให้ท่านสุขูทุกคน จงได้รับพรอันประเสริฐนะครับ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน นะครับ แบนมือไปขอให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องผู้ออกจากบ้าน ก็ให้มี ตั้งแต่โชคมีตั้งแต่ลาภ เอ่อเฮ็ดอีหยังก็บ่พอได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่พอรวยก็ให้รวย เฮ็ดอีหยังบ่พอดีก็ให้ดี ให้คนฮักให้คนหอม ไปหมองใดมาหมองใดไปไสมาไสก็ขอให้คู่ให้คนได้ฮักให้หอมอย่าให้มีคนซังอย่าให้มีคนเกลียด อย่าให้มีโลกมาบังเบียด ให้มีมาใกล้ตั้งแต่เงินตั้งแต่คำเด้อจังใดก็ได้นะครับ อายุวรรณะสุขะพละ สวัสดีครับ